สุดมากค่ะทุกคน อะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ที่นี่ เอาจริงๆนะคะกิฟว่าเนี่ยน่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คนคนหนึ่งจะมอบให้กับตัวเองได้เลย รีวิวโปรแกรม Wellness แบบ Personalized 2 วัน 1 คืน ที่ RXVwellnessVillage สามพรานค่ะ เดินทางไม่ไกลเลยค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 45 นาทีก็ถึงแล้ว มาที่เนี่ยกิฟก็อยากที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้น ซึ่งเกินคาดมากเลยค่ะ กิฟได้ข้อมูลเชิงลึกของตัวเองที่กิฟไม่เคยได้จากที่ไหนมาก่อน แค่เริ่มต้นจุดเช็คอินคำถามก็ละเอียดมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องคุณภาพการนอน ลักษณะอาหารการกิน ประเภทและความถี่ของการออกกำลังกาย จุดบาดเจ็บ เป้าหมายสุขภาพ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เขาก็จะส่งต่อไปยังทีมผู้เชี่ยวชาญใน station ถัดๆไป รวมไปถึงการจัดมื้ออาหารให้เราด้วยค่ะ เริ่มจาก station แรกก่อนเลยคือการ consult กับคุณหมอ anti aging ค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ไกด์โปรแกรมที่เหมาะกับเราให้ แล้วก็ช่วยจัดวาง wellness journey ตลอดทั้งโปรแกรมให้เราด้วยค่ะ ถัดมาเป็นการ consult ตามหลักแพทย์แผนไทยค่ะ เรียกว่าจักรราศีสมุฏฐาน ซึ่งก็จะดูเวลาเกิดร่วมกับธาตุทั้ง 4 ดินน้ำไฟลม ซึ่งของกิฟธาตุเจริญหลักคือธาตุไฟค่ะ Amazing มากตรงที่มันสัมพันธ์กับการที่กิฟไม่ค่อยถูกกับกลูเตนแลคโตสและสัมพันธ์กับอารมณ์ด้วย คือเคลียร์เลยค่ะ เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจวิธีการดูแลตัวเองมากขึ้น ถัดมาเป็น station ตรวจกระดูกสันหลัง อันนี้กิฟลุ้นมากเพราะว่าช่วงหนึ่งอะปวดหลังตลอดเวลา เคยไปเอ็กซเรย์แล้วเจอกระดูกสันหลังคดช่วงล่าง แล้วก็ต้องปรับท่านั่งแล้วก็ทำท่ากายภาพอยู่นานเลยค่ะ การตรวจของที่นี่นะคะ จะเป็นการใช้เครื่องลากไปตามแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งผลที่ได้ก็คือแม่นยำเทียบเท่ากับการเอ็กซเรย์เลยค่ะ และผลการตรวจออกมาก็คือมันดีขึ้นค่ะทุกคน นักกายภาพคุณบิสให้คำแนะนำเชิงลึกอีกเยอะเลยค่ะ ของกิฟก็คือต้องโฟกัสที่ core muscle นะคะ เพิ่มความแข็งแรงที่ก้นฝั่งขวา แล้วก็ฝึกหายใจแบบปราณายามะ จะช่วยให้สมดุลมากขึ้น และไฮไลท์ของโปรแกรมนี้ที่กิฟชอบที่สุดคือ station นี้ค่ะ คุณหมอไอซ์ใช้เทคนิคที่กิฟไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ คือ visceral manipulation คือเขาจะเอามือมาวางที่หน้าท้องแบบนุ่มนวลมากๆ feel เหมือนกำลังฟังกำลังอ่านข้อมูลบางอย่างจากเรา แล้วค่อยๆ นวดท้องขยับอวัยวะภายใน ซึ่งทุกคนเขาทำบนท้องแต่ว่ากิฟอะรู้สึกถึงหลังด้านล่างที่มักจะปวดบ่อยๆอะค่ะ คือแปลกใจมากๆ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ เลยได้รู้ว่าสาเหตุที่กิฟอะมักปวดตรงจุดนั้นเสมอๆ อาจเป็นเพราะบริเวณลำไส้เล็กอะค่ะ มีตัวพังผืดหรือว่าถุงหุ้มอยู่ ซึ่งตัวถุงหุ้มจะไปเกาะกับบริเวณกระดูกสันหลัง ถ้าลำไส้เล็กมีการเคลื่อนไหวไม่ดี หรือว่าเกิดการตึงตัวจะส่งผลต่อหลังได้คือ OMG พอทำเสร็จนะคะ ลุกขึ้นมาเดินรู้สึกโล่งตรงจุดที่มันมักจะปวดอะทุกคน คืออยากให้มาลองด้วยตัวเองมันว้าวมากๆเลยค่ะ station ถัดมานะคะ สแกนร่างกายแบบ 3 มิติ อันเนี้ยตอนแรกเฉยๆ แต่อึ้งมากที่เขาสามารถวิเคราะห์ได้ละเอียดเกินเบอร์ทุกคนดูหุ่นเหมือนดินน้ำมันแบบเนี้ยเขาสามารถดูได้ถึงว่ากิฟเท้าแบน ซึ่งแบนจริง และเวลา squat จะเจ็บเข่าเจ็บหลัง เขาก็ออกแบบท่าใหม่ให้เข้ากับสรีระของกิฟค่ะ ปรับจุดลงน้ำหนัก ปรับแกนกลาง แล้วพอลองทำดูอะแค่ครั้งเดียวเมื่อยเลย โดนกล้ามเนื้อมัดที่ไม่เคยใช้มาก่อน ไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บหลัง และเลยกลายเป็นสนุกไปเลยอะทุกคน แค่วันแรกก็ได้ข้อมูลที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับตัวเองเยอะมาก ความ detail ของที่นี่อีกอย่างนะคะ เขาให้เลือกหมอนถึง 5 ชนิดเลยค่ะ เพื่อคุณภาพการนอนที่ดี และที่นี่เขามีเครื่องทำน้ำด่างด้วยนะคะ ให้มาเป็นเหยือกเลย ให้ดูroom tour แบบไวๆนะคะ ห้องกว้างขวางมี amenities ครบ ตื่นมาเจอวิวคุ้งแม่น้ำ 180 องศาคือชิล เมื่อวานจะเน้น physical ไปแล้วนะคะ โปรแกรมวันนี้จะเน้น Mind and Emotional ค่ะ กิฟก็เลือกเป็นไทชี่ค่ะ เพราะอยากโฟกัสเรื่องการหายใจแล้วก็ปรับสมดุลอารมณ์ด้วย เห็นขยับน้อยๆ แบบนี้แต่เหนื่อยแล้วก็ท้าทายมากเลยนะคะ เพราะต้อง flow ทั้งมือและเท้าไปด้วย และต้อง flow ลมหายใจไปพร้อมๆ กันด้วยค่ะ คือใช้สมาธิสูง แต่ว่าถูกใจมากๆ จบ session แบบรู้สึกสงบแต่ตื่นตัว เพราะได้ฝึกสมองสองซีกไปพร้อมๆ กัน หลงรักการฝึกไทชี่แล้วเลย เรื่องอาหารที่นี่ก็คือ wellness แบบสมชื่อมากๆ เขามาในคอนเซปต์ Rainbow Food นะคะ ได้ทานหลากหลายครบรสสดใหม่ แถมอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ มาต่อที่ Station Crystal Mandala ค่ะ อธิบายคร่าวๆนะคะ ก็คือสีของหินที่เราหยิบมาวาง แล้วก็ลำดับการวางอะค่ะ มันจะสัมพันธ์กับจักระที่เราต้องให้ความสำคัญหรือว่าต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งแต่ละจักระก็จะแปลได้ทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางอารมณ์ด้วย แต่ละช่วงเวลาค่ะ ก็จะสะท้อนตัวตนเราที่แตกต่างไป รู้สึกเลยว่าได้หยุดคิดแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น และใครที่ชอบแช่ออนเซ็นแบบกิฟนะคะ นี่คือ hydrotherapy ที่สวยแล้วก็สงบมาก ๆ มีครบบ่อร้อนบ่อเย็น ซาวน่า steam แล้วก็มี Experience Shower ด้วยค่ะ คือเหมือนจำลองการอาบน้ำในป่า น้ำฝน น้ำตกเขาปล่อยลมเย็น ๆ พร้อมละอองออกมา แล้วก็มีเสียงนกเสียง ambient ที่สมจริงมาก ๆ กิฟเล่นไปหลายรอบเลยค่ะ Inner Child คือ happy สุด ๆ ปิดท้ายโปรแกรมด้วย Good Night Sleep Massage ค่ะ เป็นการผสมผสานแบบ Integrative Treatment ค่ะทุกคน นวดคลายกล้ามเนื้อทั้งตัวแล้วก็ศีรษะด้วย aroma oil หอมๆ ร่วมกับ private sound bath คือฟินมาก ๆ ผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ปิดจบคอร์สได้แบบพักผ่อนในระดับลึกจริง ๆ เป็น 2 วัน 1 คืนที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ ได้รู้จักตัวเองในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น ได้แนวทางในการดูแลตัวเองได้ดีขึ้นทางร่างกายแล้วก็จิตใจรวมไปถึงอารมณ์ด้วย ซึ่งสำคัญมาก ๆ ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำให้เตรียมคำถามคาใจหรือว่าสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับตัวเอง และยังหาคำตอบจากที่ไหนไม่ได้เอาไว้เลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีหลายโปรแกรมหลายศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญเขาให้เวลาเราเต็มที่เลยค่ะ ส่วนราคาก็คือเหมือนเราไปเที่ยวพูลวิลล่าดีๆ คืนหนึ่ง แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นของขวัญให้ตัวเอง แนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะกิฟเชื่อว่าเราทุกคนน่ะไม่ได้อยากอายุยืนยาวอย่างเดียว แต่เราอยากมีสุขภาพที่ดีไปด้วย เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ bye